สวัสดีครับผมเพชรเมจิกครับกลับมาอีกครั้งนะครับหลังจากที่ห่างหายไปเป็นเวลาประมาณ 1 เดือนนะครับผมตอนนี้ยอด Subscribe Channel ก็ถึง 50,000 คนแล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆคนที่กดไลค์กด Subscribe เข้ามากันนะครับแล้ววันนี้ครับผมก็มีมายากลชุดใหม่นะครับมานำเสนอเพื่อนๆเช่นเคยครับเป็นมายากลอะไรเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับไปเลยมายากลชุดนี้ครับชื่อว่ามายากลไพ่รูดนะครับเราก็มีแผ่น close up mat นะครับผม1แผ่นแล้วเราก็มีไพ่นะครับผม1สำรับ นี่นะครับ close up mat นี้นะครับผมดียังไงครับเอาไว้เวลากรีดไพ่ครับจะกรีดไพ่สวยนะครับผม นะเวลาเล่นไพ่จะเล่นไพ่ง่ายมากเลยครับผมและสำหรับใครครับที่อยากได้ครับผม ที่ร้านมีขายนะครับ ขายของแบบเนียนๆมากเลยนะครับผมโอเคผู้ชมนะครับควรเอาไพ่ผมนะครับไปสับหน่อยผู้ชมก็จะสับนะครับ พอถึงตรงนี้นะครับผมเราสามารถดูผู้ชมนะครับว่า skill การสับไพ่ของเขานะครับว่าคล่องแค่ไหนครับสมมติถ้าผู้ชมเขาสับแบบคล่องมากๆเนี่ยก็แสดงว่าเขาคงจะเคยเล่น มายากลบ่อยมั้ง <laughs> นะครับ คราวนี้ครับเราบอกว่าผมจะกรีดไพ่แบบนี้นะครับเราให้คุณผู้ชมนะครับเลือกไพ่ออกมา3ใบนะครับในนี้ใบไหนก็ได้ครับผู้ชมสามารถเลือกได้เลยนะครับสมมติใบที่1ใบนี้ใบที่2เป็นใบนี้ใบที่3เป็นใบนี้แล้วกันนะครับ ผู้ชมเขาก็จะเลือกไพ่ออกมา3ใบนะครับผมตรงนี้คราวนี้ครับเดี๋ยวเราให้ดู ไพ่ในกองก็ไม่ซ้ำกันนะครับ แล้วก็จะมีไพ่ที่ผู้ชมเลือกอยู่3ใบ ใบที่1เป็นใบนี้นะครับแล้วก็ใบที่2ใบที่3นะครับ ก็จะมีไพ่ที่ผู้ชมเลือกนะครับผมอยู่ตรงนี้3ใบนะครับ1 2 3เราบอกว่าผู้ชมครับจำไพ่3ใบนี้ไว้นะครับหรือว่าถ้ามีคนดูหลายคนก็อาจจะให้เขาหยิบคนละใบหรือว่าอาจจะช่วยกันจำคนละใบนะครับผมคราวนี้ ใบที่1นะครับ ใบที่2ใบที่3ผมตั้งไว้ตรงนี้นะครับ คราวนี้ครับผมจะกรีดไพ่แบบนี้ครับใบที่1ครับเราบอกให้ผู้ชมเสียบเข้ามาใบที่2ใบที่3ครับ3ใบนี้คุณผู้ชมจะสามารถใส่เข้ามาตรงไหนก็ได้นะครับโดยที่เราไม่มีการล็อกไพ่นะครับผม ให้ผู้ชมครับเอาไพ่ไปสับนะครับผู้ชมเขาก็จะสับนะครับ เราบอกว่าให้ผู้ชมสับจนกว่าคุณจะพอใจนะครับเขาก็จะสับไปเรื่อยๆสับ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 ไปเรื่อยๆครับผม3วัน5วันแล้วแต่ครับผมคราวนี้ครับเราถามว่าผู้ชมครับคุณคิดว่าผมจะเอาไพ่ใบที่คุณเลือกเนี่ยออกมาจากกองอ่ะต้องใช้เวลาประมาณกี่นาทีครับกี่นาทีครับถามกล้องแล้วกัน นาทีหนึ่งนะครับโอ้นานมากเลยครับเราเป็นนักมายากลครับดูดีๆนะครับ1 2 3 2ใบ3ใบ3ใบนี้ใช่ไหมครับที่คุณเลือก สุดยอดเลย ใบแรกครับก็เป็นไพ่10ดอกจิกนะครับ แล้วก็คิงข้าวหลามตัดแล้วก็6ดอกจิกนะครับเป็น3ใบที่คนดูเลือกนะครับ นะครับสำหรับชุดนี้ครับชื่อว่ามายากลไพ่รูดนะครับและสำหรับใครครับที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับและคุณครับสามารถติดตามคลิปย้อนหลังของผมนะครับได้ที่ปุ่ม i ตรงนี้เลยวันนี้ครับผมเพชรเมจิกนี่ครับและทีมงานครับขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าลืมถ่ายหรือเปล่าอ่ะอ๋อไม่ใช่นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับครับผมอันนี้เดี๋ยวก่อนที่จะตัดไปเดี๋ยวไปดูร้านใหม่นะครับมาครับถ่ายตามผมครับถ่ายตามผม ถ่ายตามผมครับ ถ่ายตามผมครับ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 ผม ครับพอแล้วครับผมอย่าถ่ายกางเกงทีครับโอ้อุตส่าห์ยืนอยู่ข้างในไม่ให้เห็นกางเกงพอเลอะเทอะกันไปใหญ่ละ